เวสต์แฮมเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันเก็บ สาม แต้มไปได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ เจอกับผมจอห์นนักเตะเหมือนเดิมนะครับในช่องของนักเตะ ดอท คอม ครับ วันนี้ครับเป็นการพรีวิวฟุตบอล พรีเมียร์ ลีกเช่นเคยนะครับ คู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันครับทางนี้เตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมสนามเหย้าของทางเวสต์แฮมนะครับในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลาประมาณ สอง ทุ่มครับ ในตารางคะแนนของทั้งคู่ครับเรียกได้ว่าทั้ง สอง ทีมนั้นอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับ ทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านนั้นอยู่อันดับที่ สิบแปด ครับ ยี่สิบหก นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ครับ อันดับบ๊วยเลยครับ ยี่สิบแปด นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน สาม คะแนนสำคัญสำหรับทั้ง สอง ทีมมากๆเลยครับในนัดนี้ มาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นะครับส่วนฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันครับชนะเพียงแค่นัดเดียวครับนอกนั้นเป็นการเสมอ สอง นัดและแพ้ สอง นัดครับในนัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเล่นเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะทาง เอ อี เค รานาซาไปได้ครับ สี่ ประตูต่อศูนย์นัดที่สองนะครับสกอร์รวม หกศูนย์ ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตัน ก็เปิดบ้าน ทำได้แค่ไล่ตามตีเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ สาม ประตูต่อสาม ในเกมลีกนะครับมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง สอง ทีมกันหน่อยครับทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับกุนซือเดวิดมอยส์ครับมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บนั่นก็คือทางลูคัส ฟาเบนสกี้รวมไปถึงทางมิเคลอันโตนิโอนะครับทำให้ สอง คนนี้ไม่น่าจะได้ลงสนามในนัดนี้แน่ๆเลยครับสามแนวรุกในวันนี้ทางฝั่งของเดวิดมอยส์ครับน่าจะส่งเป็นชุดเดิมครับเป็นทางจอร์ดโบเวนมาริเอลลาซินีแล้วก็ทางเชลิกาสกามาก้าครับส่วนฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันทีมเยือนครับกุนซือรูเบนเซเลสครับก็มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าเลยนะครับทั้งทางเบลล่าคอตแชปซาลีซูรวมไปถึงทางเชดัมส์ก็เจ็บด้วยครับต้องมาเราเช็คความฟิตกันอีกทีนึงครับสามแนวรุกในวันนี้น่าจะส่งชุดเดียวชุดเดิมกับที่เล่นกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับน่าจะเป็นทางโมเมดเอยูนุซี่เตียววาคอตและหน้าเป้าเปลี่ยนจากเชดัมส์เป็นทางเซกุมาร่าครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับอย่างที่บอกว่านัดนี้เนี่ยสามคะแนนนั้นสำคัญสำหรับทั้งคู่นะครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นอยู่ในโซนท้ายตารางโดยเฉพาะเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องการสามคะแนนมากๆแต่จะเป็นการยากหน่อยแหละครับที่จะบุกมาคว้าสามแต้มจากบ้านของทางเวสต์แฮมซึ่งฟอร์มในนัดล่าสุดนั้นดีเลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้ทางฝั่งของเวสต์แฮมน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าถึงแม้ว่าในนัดแรกที่เจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลจะเสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันแต่ในเกมนี้ด้วยฟอร์มล่าสุดที่เราเห็นเห็นกันอยู่ครับทางเวสต์แฮมน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าแถมได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยน่าจะคว้า สาม คะแนนไปได้สบายๆครับอันนี้เป็นทัศนะของผมนะครับจองนักเตะนะครับถ้าชื่นชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของนักเตะ ดอท คอม ไว้ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นคู่ไหนอะไรยังไงกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ